ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ชื่อมาตรา เฉพาะมาตราที่สำคัญ มาตรา 2 บทนิยาม มาตรา 3 อำนาจของผู้เสียหาย มาตรา 4 การฟ้องคดีของสามีภริยา มาตรา 5 ผู้มีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหาย มาตรา 6 ผู้แทนเฉพาะคดี มาตรา 7/1 สิทธิของผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหา มาตรา 13 การใช้ล่ามแปล มาตรา 17 ผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา มาตรา 18 อำนาจสอบสวน มาตรา 19 อำนาจสอบสวนความผิดที่เกี่ยวพันกันหลายท้องที่ มาตรา 20 พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ กรณีความผิดเกิดนอกราชอาณาจักร มาตรา 21/1 ผู้มีอำนาจชี้ขาด การเป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ มาตรา 22 เขตอำนาจศาล มาตรา 23 การขอโอนคดี มาตรา 24 เขตอำนาจศาลในความผิดเกี่ยวพันกัน มาตรา 26 การขอโอนคดีในกรณีพิเศษ มาตรา 28 บุคคลที่มีอำนาจฟ้องคดีอาญา มาตรา 29 ผู้เสียหายฟ้องคดีแล้วตายลง มาตรา 30 ผู้เสียหายขอเข้าเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ มาตรา 31 พนักงานอัยการขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับผู้เสียหาย มาตรา 32 อำนาจของพนักงานอัยการในคดีที่เป็นโจทก์ร่วมกันกับผู้เสียหาย มาตรา 33 การรวมการพิจารณา มาตรา 34 คำสั่งไม่ฟ้องคดี มาตรา 35 การถอนฟ้องคดีอาญา มาตรา 36 ผลของการถอนฟ้องคดีอาญา มาตรา 37 คดีอาญาเลิกกัน มาตรา 38 อำนาจเปรียบเทียบ มาตรา 39 สิทธินำคดีอาญามาฟ้องระงับ มาตรา 40 การยื่นฟ้องและการพิจารณาคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มาตรา 41 การพิจารณาคดีแพ่งทำให้คดีอาญาเนิ่นช้า มาตรา 43 คดีที่พนักงานอัยการเรียกร้องทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายได้ มาตรา 44 การเรียกทรัพย์สินหรือราคาตามมาตรา 43 มาตรา 44/1 ผู้เสียหายเรียกค่าสินไหมทดแทนในคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ มาตรา 44/2 การพิจารณาคำร้องตามมาตรา 44/1 มาตรา 45 การฟ้องคดีอาญาไม่ตัดสิทธิฟ้องคดีแพ่ง มาตรา 46 ข้อเท็จจริงในส่วนอาญาผูกพันคดีส่วนแพ่ง มาตรา 47 คำพิพากษาคดีส่วนแพ่ง มาตรา 51 อายุความคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา มาตรา 52 เหตุในการออกหมายเรียก มาตรา 55 การส่งหมายเรียก มาตรา 57 การจับ ขัง จำคุก ค้น และปล่อยตัวมีหมายศาล มาตรา 65 การจับผู้หลบหนี มาตรา 66 เหตุในการออกหมายจับ มาตรา 67 การออกหมายจับบุคคลที่ไม่รู้จักชื่อ มาตรา 68 อายุหมายจับ มาตรา 69 เหตุที่จะออกหมายค้น มาตรา 70 หมายค้นเพื่อพบและจับบุคคล มาตรา 77 การจัดการตามหมายจับ มาตรา 78 การจับโดยไม่ต้องมีหมายจับ มาตรา 79 การจับโดยราษฎร มาตรา 80 ความผิดซึ่งหน้า มาตรา 81 การจับในที่ระโหฐาน มาตรา 82 การขอความช่วยเหลือให้จับตามหมายจับ มาตรา 83 วิธีการจับ มาตรา 84 หน้าที่ของผู้จับ มาตรา 85 การค้นและยึดสิ่งของผู้ถูกจับ มาตรา 87 กำหนดเวลาควบคุมตัวผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหา มาตรา 90 การถูกคุมขังโดยมิชอบด้วยกฎหมาย มาตรา 92 การค้นในที่ระโหฐาน มาตรา 93 การค้นในที่สาธารณสถาน มาตรา 94 วิธีการค้นในที่ระโหฐาน มาตรา 96 เวลาในการค้นที่ระโหฐาน มาตรา 98 การจับบุคคลหรือยึดสิ่งของที่ได้จากการค้น มาตรา 102 การค้นในที่รโหฐานต้องค้นต่อหน้าผู้ครอบครอง มาตรา 117 ผู้ต้องหาหรือจำเลยหลบหนีประกัน มาตรา 120 พนักงานอัยการฟ้องคดีได้ ต้องมีการสอบสวนก่อน มาตรา 121 อำนาจสอบสวนคดีอาญา มาตรา 123 คำร้องทุกข์ มาตรา 124 เจ้าพนักงานผู้รับคำร้องทุกข์ มาตรา 124/1 การจดบันทึกคำร้องทุกข์ในคดีที่ผู้เสียหายเป็นเด็ก มาตรา 126 การแก้หรือถอนคำร้องทุกข์ มาตรา 129 การสอบสวนในคดีที่ต้องมีการชันสูตรพลิกศพ มาตรา 130 การเริ่มสอบสวน มาตรา 131 การรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวน มาตรา 131/1 การตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ มาตรา 133 การสอบสวนผู้เสียหายและพยาน มาตรา 133 ทวิ การสอบปากคำผู้เสียหายหรือพยานซึ่งเป็นเด็ก มาตรา 133 ตรี การจัดให้ผู้เสียหายหรือพยานที่เป็นเด็กชี้ตัวบุคคล มาตรา 134 การสอบสวนผู้ต้องหา มาตรา 134/1 การสอบถามและจัดหาทนายความให้ผู้ต้องหาในชั้นสอบสวน มาตรา 134/2 การสอบสวนผู้ต้องหาที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน 18 ปี มาตรา 134/3 ผู้ต้องหามีสิทธิ์ให้ทนายความเข้าฟังการสอบปากคำตน มาตรา 134/4 การสอบถามคำให้การผู้ต้องหา มาตรา 135 ห้ามมิให้พนักงานสอบสวนจูงใจผู้ต้องหา มาตรา 139 การรวบรวมบันทึกเอกสารรวมเข้าไว้ในสำนวน มาตรา 140 การดำเนินคดีหลังการสอบสวนเสร็จ มาตรา 141 ความเห็นของพนักงานสอบสวนในกรณีที่รู้ตัวผู้กระทำผิด มาตรา 142 ความเห็นของพนักงานสอบสวนในกรณีที่รู้ตัวผู้กระทำผิดและถูกควบคุมอยู่ มาตรา 143 ขั้นตอนดำเนินคดีของพนักงานอัยการ มาตรา 144 อำนาจพนักงานอัยการส่งให้เปรียบเทียบ มาตรา 145 คำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการ มาตรา 145/1 คำสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการในกรณีสำนวนการสอบสวนซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าพนักงานตำรวจ มาตรา 146 การแจ้งคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี มาตรา 147 ผลของคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี มาตรา 148 เหตุที่ต้องชันสูตรพลิกศพ มาตรา 149 หน้าที่ของบุคคล ในกรณีมีความตายเกิดขึ้น มาตรา 150 การชันสูตรพลิกศพ มาตรา 155/1 การสอบสวนในกรณี ความเกิดจากเหตุที่เกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงาน มาตรา 156 กรณีความตายมิได้เกิดจากการกระทำผิดอาญา มาตรา 157 การยื่นฟ้องคดีอาญา มาตรา 138 แบบคำฟ้องคดีอาญา มาตรา 159 การขอเพิ่มโทษจำเลยฐานไม่เข็ดหลาบ มาตรา 160 คำฟ้องในความผิดหลายกระทง มาตรา 161 อำนาจศาลในการตรวจคำฟ้อง มาตรา 162 การไต่สวนมูลฟ้อง มาตรา 163 การขอแก้หรือเพิ่มเติมคำฟ้องหรือคำให้การ มาตรา 164 หลักเกณฑ์การขอแก้หรือเพิ่มเติมฟ้อง มาตรา 165 กระบวนพิจารณาของศาลในวันไต่สวนมูลฟ้อง มาตรา 166 โจทก์ไม่มาศาลตามกำหนดนัด มาตรา 167 คำสั่งศาลในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง มาตรา 170 ผลของคำสั่งศาลในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง มาตรา 171 บทบัญญัติ ที่จะนำมาใช้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง มาตรา 172 การพิจารณาและสืบพยานในศาล มาตรา 172 ทวิ การพิจารณาและสืบพยานลับหลังจำเลย มาตรา 172 ตรี การสืบพยานที่เป็นเด็กอายุไม่เกิน 18 ปี มาตรา 172 จัตวา การสืบพยานนอกศาล คดีที่พยานเป็นเด็กอายุไม่เกิน 18 ปี มาตรา 173 การสอบถามจำเลยเรื่องทนายความ มาตรา 173/1 การกำหนดวันตรวจพยานหลักฐาน มาตรา 173/2 วันตรวจพยานหลักฐาน มาตรา 175 ศาลมีอำนาจเรียกสำนวนการสอบสวนเพื่อประกอบการวินิจฉัย มาตรา 176 การพิจารณาคดีที่จำเลยให้การรับสารภาพ มาตรา 181 ให้นำมาตรา 139 และมาตรา 166 มาบังคับแก่การพิจารณา มาตรา 182 คำพิพากษาหรือคำสั่ง มาตรา 183 การทำคำพิพากษาหรือคำสั่งหรือความเห็นแย้ง มาตรา 184 การประชุมเพื่อมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง มาตรา 185 กรณีที่ศาลต้องยกฟ้องโจทก์ มาตรา 192 การทำคำพิพากษา มาตรา 193 การอุทธรณ์ มาตรา 193 ทวิ ข้อห้ามอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง มาตรา 193 ตรี การอนุญาตหรือรับรองให้อุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริง มาตรา 195 ข้อกฎหมายที่จะยกขึ้นอ้างในฟ้องอุทธรณ์ มาตรา 196 การอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณา มาตรา 198 การยื่นอุทธรณ์และหน้าที่ของศาลชั้นต้นในการตรวจอุทธรณ์ มาตรา 198 ทวิ การอุทธรณ์คำสั่งศาลชั้นต้นที่ไม่รับอุทธรณ์ มาตรา 202 การถอนอุทธรณ์ มาตรา 208 การพิจารณาคดีที่อุทธรณ์ มาตรา 212 ข้อห้ามมิให้ศาลอุทธรณ์เพิ่มโทษจำเลย มาตรา 213 ผลของคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ต่อจำเลยอื่นที่ไม่ได้อุทธรณ์ มาตรา 215 บทบัญญัติในศาลชั้นต้นที่ให้นำมาใช้ในชั้นอุทธรณ์ มาตรา 216 การฎีกา มาตรา 218 ข้อจำกัดสิทธิฎีกา คดีที่ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนหรือแก้ไขเล็กน้อย มาตรา 219 ข้อจำกัดสิทธิฎีกา คดีที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ลงโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท มาตรา 219 ทวิ ข้อจำกัดสิทธิฎีกา ในปัญหาเรื่องวิธีการเพื่อความปลอดภัย มาตรา 219 ตรี ข้อจำกัดสิทธิฎีกา ในคดีที่เกี่ยวกับการกักขัง มาตรา 220 ข้อจำกัดสิทธิฎีกา ในคดีที่ศาลล่างทั้งสองศาลพิพากษายกฟ้อง มาตรา 221 ข้อยกเว้นให้ศาลฎีกา ในคดีที่ต้องห้ามตามมาตรา 218 219 220 มาตรา 225 บทบัญญัติในศาลอุทธรณ์ที่ให้นำมาใช้ในชั้นฎีกา มาตรา 226 พยานหลักฐานในคดีอาญา มาตรา 226/1 การรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยชอบ มาตรา 226/2 พยานหลักฐานที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดครั้งอื่นๆของจำเลย มาตรา 226/3 พยานบอกเล่า มาตรา 226/4 ข้อห้ามการนำสืบในความผิดเกี่ยวกับเพศ มาตรา 226/5 การรับฟังคำเบิกความในชั้นไต่สวนมูลฟ้องหรือในคดีอื่น มาตรา 227 การชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานในคดีอาญา มาตรา 227/1 การชั่งน้ำหนักพยานบุคคลที่มีข้อบกพร่อง มาตรา 228 อำนาจของศาลที่จะสืบพยานเพิ่มเติม มาตรา 229 การสืบพยานและเผชิญสืบ มาตรา 229/1 การยื่นบัญชีระบุพยาน มาตรา 230 การเดินเผชิญสืบ และการส่งประเด็น มาตรา 245 การบังคับคดี และหน้าที่ของศาลชั้นต้น ในคดีที่พิพากษาลงโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต